คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเวลาดีดีสุดๆเวลาร้ายก็ร้ายจนน่ากลัวคนพวกนี้มีอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านมืดน่ากลัวถึงขั้นต้องใช้คำว่าใครอย่าคิดลองดีเวลาร้ายเวลาโมโหจะไม่มีคำว่าเกรงใจใครกากบาทกลางฝ่ามือเป็นลายมือที่ประหารศัตรูมีอำนาจวาสนาบารมีพูดอะไรออกไปจะเป็นไปตามนั้นใครแช่งใครว่าอะไรคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคนว่าคนแช่งจะต้องเป็นไปตามนั้นดังกรรมติดจรวดบทจะร้ายนั้นน่ากลัวเป็นอย่างมากเหมือนมีอะไรบางอย่างสถิตอยู่ในตัวบางคนเขาเรียกว่าเป็นคนมีองค์เป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์โดยเฉพาะถ้ามีใครมาทำให้โกรธให้แค้นแล้วคนมีกากบาทกลางฝ่ามือได้ด่าสาปส่งออกไปคนคนนั้นจะต้องมีอันเป็นไปตามนั้นต้องตั้งสติให้ดีมีสติตลอดเวลาการสาปแช่งคนอื่นไม่ใช่สิ่งที่ดีคนมีกากบาทกลางฝ่ามือควรตั้งสติหยุดความคิดนั้นการสาปแช่งคนอื่นก็เหมือนกับเรารับสิ่งนั้นไปเต็มๆ